โซบะ <laughs> อย่าแกล้งคาวบอยสิ <laughs> คาวบอยหล่นแล้วคาวบอยหล่นแล้ว ทำไม่ดี ทำไม่ดีเร็ว เร็ว มาควบมา ควบคาวบอยมา เร็ว <laughs> นี่เร็ว เอ้าอย่ากัดคาวบอยสิ โอ้เอาดิเร็ว เนี่ย ไม่ต้องสนใจคาวบอย บอลมา เอายังพร้อมยัง พร้อมยัง <laughs> อย่าทำคาวบอย อันนี้เร็ว บ้า คาวบอยหล่นแล้ว